มังนะมาสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรมิตาเอกสมบูรณ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนวัดรวกค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเองค่ะ เมื่อต้นปีศึกษา มีการเลือกตั้งสภานักเรียนกัน ซึ่งเพื่อนๆของหนูเนี่ยไปลงสมัครกันเยอะเลยค่ะ และตัวหนูเองก็มีความคิดที่อยากไปลงสมัครบ้างค่ะ แต่นั้นติดตรงที่ว่าหนูเนี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เข้าสังคมไม่เก่ง แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปลงสมัครด้วยค่ะ ทีนี้หนูเลยตั้งเป้าหมายไว้ว่า หนูต้องทำอะไรสักอย่างให้กับตัวเองและโรงเรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวหนูเองด้วยค่ะ หนูจึงตั้งใจที่จะลงสมัครในการเป็นสภานักเรียนในปีนี้ค่ะ และสุดท้ายหนูก็ได้เป็นสภานักเรียนจริงๆค่ะ อยู่ฝ่ายวิชาการและเลขานุการค่ะ และหนูได้รับหน้าที่ในการกล่าวนำสวดมนต์ในตอนเช้า ซึ่งหนูเองก็คิดว่าตัวหนูเองเนี่ยทำไม่ได้แน่ๆเลย เพราะหนูเนี่ยพูดไม่ชัดแล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดด้วยค่ะ หนูจึงได้ไปหาแรงบันดาลใจนั่นก็คือจากคนในครอบครัว และคนคนนั้นก็คือคุณแม่ของหนูนั่นเองค่ะ หนูได้ถามกับคุณแม่ว่า คุณแม่คะ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่เคยเป็นผู้กล่าวนำสวดมนต์ในตอนเช้าไหม คุณแม่ตอบว่า คุณแม่เคยค่ะ แต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนกล่าวนำไปยานตนค่ะ คุณแม่ก็ให้กำลังใจหนูเลยนะคะว่าหนูเนี่ยต้องทำได้แน่ๆค่ะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆ หนูจึงไปฝึกฝนการกล่าวสวดมนต์ตอนเช้าทุกวันเลยค่ะ จนมาถึงวันที่หนูได้กล่าวจริงๆ หนูก็สามารถทำได้ค่ะ หนูจึงมีความสุขมากๆค่ะ ที่หนูเนี่ยสามารถก้าวพ้นความกลัวนี้มาได้เลยค่ะ อีกหนึ่งหน้าที่ของหนูคือการเป็นพิธีกรในงานของโรงเรียนค่ะ ซึ่งเพื่อนๆและคุณครูเนี่ยต่างพากันชื่นชมหนูว่าหนูเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความคิดริเริ่ม มีความจริงใจต่อผู้อื่น และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างรวดเร็วค่ะ หนูขอขอบคุณคุณครูและทุกๆคนที่เปิดโอกาสให้หนูได้นำศักยภาพที่ในตัวหนูมีออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เพียงแค่เรากล่าวคำว่าขอบคุณ ทั้งผู้พูดและผู้ฟังก็ได้รับความสุขแล้วค่ะ หนูขอส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ที่ได้รับจากครอบครัว โรงเรียนและเพื่อนๆ ในการพูดดี คิดดี ทำดี เพื่อมาเป็นวัยใสใฝ่ดี มีคุณค่าในตัวเองกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ